เอกกี้ ซี ยู สวัสดีจ้าขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมจ๊ะ
จอดรถฟรีกันครับห้องน้ำห้องท่าอยู่ซ้ายมือ
โอเคนะ
ทำไมล่ะ
ครับเด้อ
ถ่ายลง YouTube เนี่ย
ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องมาจอดรถอยู่นี่
โปรโมทร้านให้โอเคไหม
ได้เลยค่ะพี่
กินข้าวกินน้ำก็ขอเรียนเชิญ
ไหนไหนยิ้มหน่อยถ้าได้ยิ้มหน่อย เผื่อท่านใดท่านหนึ่งแวะมาแถวนี้
ไปนะครับซื้อ
บอกบอกพิกัดหน่อยร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ผู้ใดซื้อเลขบ่ถือไปเที่ยวมาขี่สร้างร่องเมืองครับผมขี่ซุมื้อ
อ่าอยู่ตลาดอินโดจีนค่ะ
ตลาดอินโดจีน
ใช่ค่ะ
หน้าวัดไผ่พัฒนา
มาเก่าเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย
จ้ะ ตลาดอินโดจีนค่ะ อยู่ตรงข้ามประตูสอง
แต้มเดียวครับที่ฮอดร้อย
เอ่ออำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะ นะครับ ร้านขายน้ำปั่นนะครับ พี่น้อง
ขี่สร้างได้ครับ
มีชามะนาว
อันนี้ก็
โศก
ตอนนี้ผมสั่งน้ำปั่นอยู่นะพี่น้องเอฟ
พี่น้อง
ซีเด็กๆอ้าวเด็กๆทำไงด
แสดงภาพยนตร์ พระนีเรศวรมหาราชครับ
สวัสดีค่ะ
บวชฟรีนะครับ
เออดีครับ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 
บวชนาคบวชการวัดพี่น้องจ้างได้กันได้ครับด้วยราคาเป็นกันเองนะครับ
อยากไปเล่น
สั่งน้ำพี่น้องอากาศร้อนมากเลยนะครับ
ผู้ใดได้เมียไม่ได้ผัว ผัวออกบ้านแพ้เมียออกบ้านนะครับด้วยติดต่อได้ครับพี่น้อง
อากาศร้อนอากาศร้อนนะครับ
เอาไหม
อืม
แบบเย็นก็มีเอาไหม
ไปรุนแรงจัง
เอออันเย็นก็มี
เอออย่าไปหยอกมันไหลเลยครับด้วยอากาศมัน
แบบเย็นพี่ก็มีเอาไหม น้ำเปล่าสิบบาท
เอาเอาอะไรเอาน้ำเปล่าเหรอ เออดีมากเลยลูกกินน้ำเปล่าด้วย
สร้างให้ช่วยกินได้ด้วยครับเด้อ
อืมอันนี้เอาน้ำเปล่า นี่นะครับ เราก็ อุดหนุนนะครับ ร้านน้องคนนี้นะครับ น่ารัก นะเพิ่นทำงานขายกาแฟเลี้ยงน้องน้อยเลี้ยงลูกนะครับ ใช่ไหม ขยันขันแข็งนะเราเห็นเมื่อกี้แล้วเราก็ เลยมาอุดหนุนพี่น้องนะครับนะเห็นน้องนะครับ ดูแล อยู่ข้างหลังนู่นนะครับลูกน้องอยู่ข้างหลังนู่นพี่น้องนะครับ เราก็เลยมาอุดหนุนเธอเลยนะครับนะ ร้านเขาจะอยู่ตรงหน้า
ข้างช้างข้างช้าง
ประตูอะไรนะ
อยู่ข้างช้างอ่ะประตูสอง
ประตูข้างช้างเนาะ
อ่ะอยู่ข้างช้างตลาดอินโดจีน้ประตูสอง
โอ นี่นะฮะ จะอยู่ตรงที่ข้างให้อาหารช้างนี่ครับนะร้านน้องเนาะ
ความเจริญกัน
ส่วนอันนี้นะครับ
พ่อในที่ขอกับหลวงปู่ไว้ใจประสบผลสำเร็จทุกคนทุกประการ
น้องสาวเอกกี้ซียูนี่เพิ่นก็ได้
โชคให้มัน
ได้เลขมาเพิ่นไปจับลอตเตอรี่มาสองใบพี่น้องนะครับ
คุณตันให้เลข
จับมาสองใบนะครับ
พี่ตันให้เลขท้ายสองแปด
เอาเอาเดี๋ยวเราก็
พี่ตันจับไข่ได้สองแปดนะ
แล้วแต่ท่านนะครับท่านใดชอบการเสี่ยงโชคก็ตามได้อ่ะ
ซื้อน้ำให้กินหน่อย
ระวังหก
เอาเท่าไหร่จ๊ะโอ้โอ้จ้ะโอเคผมกินกาแฟร้อนก่อนเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้กินกาแฟร้อนเลยอ้าวชามะนาวของใครอีกแก้วนี่เอ่ย
มีสองแก้วนี่นี่นี่ของน้อง
อ๋ออ้าวครบ
คิดตังค์ใช่ไหมคะเอา
อ่ะคิดตังค์ด้วยจ้ะ
แล้วของน้องอ่ะ
รวมไปเลย
มันจะแตก
นี่ไงมี
โอ
แตกอีกวะ
้
อ่า
กินน้ำด้วยกันไหมเออ รุนแรงทำไมวะ
เมื่อกี้มี
อยู่ในวัด
มี
มี
ในวา
ชามะนาวสองแก้ว
อ่า
เลย
หกสิบ
ขีน
อ่าฮะ
ชาเย็นสองแก้วหกสิบ
นอกวัดแล้ว
โอ้ย
ครับ
มีน้ำเปล่าขวดหนึ่งสิบบาทมีกาแฟร้อนแก้วหนึ่งยี่สิบ
ครับ ค่ะ
น้ำน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่ามีน้องผู้ชายยังไม่ได้จ่ายแต่ว่าน้องผู้หญิงจ่ายจ้ะ
จ้ะจ้ะใช่
อ๋อ
ก็
ทั้งหมดอ๋ออ๋อมีชาเขียวอีกแก้ว
ชาชาชาเย็นด้วย เออ อย่าเพิ่งอย่าลืม
ชาเย็นสอง
ชาเย็นสอง
ชามะนาวสอง
เออ
น้ำเปล่าหนึ่งกาแฟร้อนแล้วก็ชาเขียว
อ่าอ่าเออเอาให้เอาให้ครบนะจ๊ะหนูขาดทุนนะหนู
หนึ่งร้อยแปดสิบ
น้ำขวด
<laughs> อ่า
น้ำน้ำเปล่าอีกขวดนึง
อ่าเอาอีกสองขวดเลยเป็นสองร้อยไปเลยไม่ต้องทอนสนับสนุนคน นะครับ ขยันเลี้ยงน้องอยู่ข้างในนู่นนะครับเนี่ยน้องอยู่ข้างในนู่นนะครับ เธอเลี้ยงลูกเนาะพี่น้อง นะพี่น้องก็ ไหนๆเราก็จะซื้อแล้วเราซื้อคนที่ขยัน ทำมาหากินก็โอเคครับพี่น้องอ่าเอกกี้ซียูก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ